กาฬสินธุ์ดีกว่านี้บ่บ้านเฮาคักกะดอกกะเดีย
ยี่สิบธันวาครับผมครับ
ครับกลับเบอร์หนึ่งทั้งสองเลยนะครับ
ปักโดนเล่ไม่ได้ออก
มีนโยบายในการทำงานที่เด่นชัดวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลชัดเจนเป็นไปได้ทำงาน
มาชูเบอร์นิ้วหนึ่งให้หน่อยมาตรงนี้นี่เออนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งเออซ้อซ้อเออชัวร์ป่ะเออ
เองเนี่ยพี่สจ
คนรุ่นใหม่ครับ
สวยได้ครับสวย สองด้านเลยนะครับ ใครไม่เห็นหน้าชัยวัฒน์ในวันนี้ได้เห็นแล้วครับนะครับวันนี้ท่านมาขอคะแนนพร้อมทีมงานนะครับหลายท่านด้วยกันครับ นะครับเป็นไงกาฬสินธุ์ต้องดีกว่านี้ พี่น้องครับฉะนั้นกาฬสินธุ์เราต้องมีคนกล้าคนแกร่งนะครับได้สืบทอดนะครับได้สืบทอด เจตนารมณ์ที่เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้นะครับตรงนี้ ที่ร้านทำมาอยู่เอาพี่น้องครับ โอ้โหนี่คือการการหลายเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมจะมาขอทีมงานมากมายนะครับครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับเราจะเปลี่ยนกาฬสินธุ์ให้ดีกว่านี้ตั้งใจในการสนับสนุนครับ ทางวัดวรามิตรตัวเล็กๆเดินข้างหน้านะครับนะครับจะผ่านละล้านแรงคนพูดนะครับนะครับแล้วก็สจพลังกรพิมพ์นิตครับ แนะนำตัวนะครับเนี่ยครับครับขอกราบเรียนครับสวัสดีครับเจ๊เป็นคนใหม่นะครับนะครับอยู่มาแปดปีสิบปีไม่ทำกาฬสินธุ์ให้ดีขึ้นนะครับต่อนะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้มาแพ็คคู่ครับเบอร์หนึ่งคู่นะครับเบอร์หนึ่งนายกเบอร์หนึ่งสจนะครับ
มาเปลี่ยนแปลงกาฬสินธุ์ให้ดีกว่านี้ด้วยพลังคนรุ่นใหม่หัวใจพัฒนานำประชาธิปไตยมีความองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อแก้ไข
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เป็นรูปธรรม
เบอร์อะไรครับ
นำพาความเจริญมาสู่บ้านเรา
เบอร์หนึ่งชูนิ้วด้วยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คนกสินคนในเมืองครับมาบานเนี่ย นะครับสจบอลนะครับประกาศจันวัฒน์รามิตรนะครับ เพื่อโด่งเฮ้านะครับประดับภาพที่มากครับนายกอบจมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเฮ้าเอาย่ายสวัสดีครับช่วยกันนะครับเบอร์หนึ่งนะ แม่เฮ้าครับนายกเบอร์หนึ่งนะครับนะสจกับเบอร์หนึ่งครับ นี่สองบัตรนะครับพี่น้องการในสองบัตรนะครับบัตรนายกอบจกับบัตรสจนะครับแพ็คคูนะครับเนาะก่อนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ นะครับ พี่ครับสวัสดีครับขออนุญาตด้วยครับ เบอร์หนึ่งนะครับ สจกับนายกนะครับธนวัฒน์ วรามิตรฝากเบอร์หนึ่งได้เลยนะ ลูกหลานฝากเบอร์หนึ่งน้ำแม่ครับเฮียสวัสดีครับเฮียฝากเบอร์หนึ่งน้องได้เฮียขายดีๆร่ำรวยครับเฮียครับ ปูครับ นะครับบัตรมีสองเบอร์ครับการบัตรนายกบัตรสจนะครับแพ็คคูนะครับเพื่อฝาก พ่อแม่พี่น้อง
เพื่อให้ท้องถิ่นบ้านเราพัฒนาแบบก้าวไปข้างหน้า ทุกคนต้องกล้าตัดสินใจ เลือกสจครั้งนี้ เลือกคนดีที่ท่านไว้วางใจ โปรดเลือกพลากร พิมพนิษฐ์หรืออดีตสจบอลเบอร์หนึ่ง